สะกดยังไงลาบูบู สะกดไม่ถูก ลาบูบูมีอะไรคะที่ฮิตกันตอนนี้ มีอีกหลายตัวอาจารย์จำชื่อมันไม่ได้ช่วยนึกเลยดิ
คิตตี้โดเรมอน
โอ้คิตตี้อ่ะเอาอ่ะชื่ออ่ะตามลูกเลยขี้เกียจคิดอ่ะคิตตี้โดเรมอนอ่ะ มีอะไรอีกตัวอะไรอีก
เป็ด
อะไรนะ อะไรนะได้ยินแว่วๆไม่ทันมีตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก อะไรนะ Care Bear อุ้ย Care Bear ก็แพงนะ อ่ะ Care Bear นะคะอ่ะสมมุติราคาต่อหน่วยไปเราก็สมมุติไป ตอนนี้ตัวเท่าไหร่แล้วเนี่ยตุ๊กตาบาย เอาละ ตุ๊กตาบายเริ่มเอาละลาบูบูเริ่มมาอ่ะ ลาบูบูเริ่มมา สมมุตินะคะสมมุติราคาไปนะคะ อ่ะ คิตตี้น้อยใจโดเรมอนน้อยใจกว่า นะคะอ่ะ Care Bear อ่ะ นะสมมุตินะน้อยใจกว่านะคะจำนวนสินค้าคงเหลืออ่ะว่าไปนะเราก็สมมุติไปสมมุติว่าอาจารย์มี ตุ๊กตาบรายอาจารย์เริ่ม out of stock แล้วอ่ะมี15นะคะลาบูบูตอนนี้ขายดีมากสต็อกอาจารย์เป็น0นะคะขายดีมากคิตตี้ขายไม่ออกเลยเยอะเลย อะไรเงี้ยนะคะอ่ะสมมุติไปสมมุติไป นะคะสมมุติไปนะคะอ่ะ Care Bear นะคะสมมุติเนาะสมมุติข้อมูลไปประมาณนี้ประมาณนี้ นะคะประมาณนี้ นะอ่ะอันนี้ได้แล้วฐานข้อมูล1คะแนน โอเคไหมคะอ่ะพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บอันที่2ไปสร้าง worksheet ใหม่ worksheet ที่2นะคะ worksheet ที่2ชื่อรายการขาย นะคะ worksheet ที่2ชื่อรายการขาย นะคะทีนี้ในรายการขายของอาจารย์อาจารย์จะมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์จะมีวันที่ขาย นะขอโทษค่ะมีรหัสสินค้าก่อนขายอะไรก่อน นะคะ ปึ๊บเดี๋ยวนะขยายหน่อยนะคะ มีรหัสสินค้า นะคะเหมือนเดิมนะคะ มีชื่อสินค้าเหมือนเดิมเลย นะคะมีชื่อสินค้านะคะ มีราคาต่อหน่วย อุ้ย จอหน่วยแล้ว นะคะอ่ะราคาต่อหน่วยนะคะอ่ะ แล้วก็ นะคะจำนวนอันนี้คือจำนวนที่ขาย นะคะจำนวนที่ขาย นะคะ ราคารวม นะคะราคารวมโอเคไหมคะราคารวมแบบนี้นะ ราคารวม อันนี้ภาษี เปิบ นะคะ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้วิธีทำต่อมานะคะ เรามีเรื่องของ data validation อยู่ถูกไหมคะ ถูกไหมที่รหัสสินค้า อาจารย์ให้ใส่แบบนี้นะคะ ให้ทำ data validation ให้กับรหัสสินค้า นะคะถ่ายคลิปไว้ดีมาก data validation นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์เลือกให้มันเป็นแบบ list โอเคไหมคะ สอนไปแล้วเนาะ นะคะ ซอสแหล่งที่มา ให้ไปเอาที่ไหน ให้ไปเอามาจากฐานข้อมูล โอเคไหมคะ นะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า นะคะ ลากมานะคะ โอเคไปปุ๊บ ได้แบบนี้แล้วเนาะ โอเคไหมคะ นี่คือ data validation เนาะ โอเคไหมคะ ได้ไปอีกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว VLOOKUP VLOOKUP นะคะ อาจารย์ให้ใช้คำสั่ง เดี๋ยวเผื่อใครอยากทำเลยกันลืมนะคะ ตรงนี้นะ เท่ากับ นะคะ VLOOKUP นะคะ lookup อะไร เอารหัสสินค้า ไปหาในตารางสินค้าเมื่อกี้นี้ ก็คือตัวฐานข้อมูล นะคะ ไปหามาจากในนี้ นะคะ ปึ๊บนะคะ หาได้ชื่อสินค้าอยู่ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ คอลัมน์ที่2นะคะ อาจารย์ปิดวงเล็บไปปึ๊บ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้น NA ไม่แปลกนะคะ อาจารย์เลือก A1 ตุ๊กตาบลายต้องมาแบบนี้ โอเคไหมคะ และ ให้ใช้ VLOOKUP กับราคาต่อหน่วยด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรคะ เท่ากับ VLOOKUP โทษค่ะ นะคะ VLOOKUP เหมือนเดิม นะคะ lookup อะไร รหัสสินค้าค่ะ คอมมาค่ะ ไป lookup ที่ไหน ไป lookup ที่ตัวฐานข้อมูลมาเหมือนเดิม นะคะ แล้วเอาข้อมูลตำแหน่งที่เท่าไหร่ <coughs> ตำแหน่งที่ 3 ช่องที่ 3 นะคะ enter ไป ปึ๊บ ได้มาหน้าตาแบบนี้ อาจารย์ไม่ได้พิมพ์เนาะ โอเคไหมคะ ถ้าอาจารย์เลือกอันนี้เป็นเบอร์ 4 เป็นโดเรมอน 199 บาท โอเคไหมคะ อันนี้คือจะได้อะไรล่ะคะ ได้ฐานข้อมูลถูกไหมคะ ได้ Data Validation เนาะ ได้ VLOOKUP โอเคไหมคะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วจำนวนที่ขาย อันเนี้ยอาจารย์ให้เราใส่เอง สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์อ้อขาย 5 ตัว อันนี้สมมุติได้เองเลยนะคะ 5 ตัว 6 ตัวเนาะนะคะ พอมาที่ราคารวม ให้ลูกใส่สูตรคำนวณ สูตรคำนวณก็คืออะไรคะ เท่ากับ ราคารวมน่าจะเอาอะไรคูณกับอะไรคะลูก ราคาต่อหน่วยถูกไหมคะ คูณกับอะไรลูก จำนวนหน่วยที่ขาย โอเคไหมคะ แบบนี้นะ enter โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ คิดภาษี ภาษีคิดที่กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ภาษีบ้านเรา แวตบ้านเราคิดที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ 7% เพราะฉะนั้นช่องนี้คืออะไรคะ เท่ากับ ราคารวมถูกไหมคะ คูณอะไรลูก คูณ 7% แบบนี้ได้เลย โอเคไหมคะ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ประมาณนี้ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วลูกต้องมีอีกช่องหนึ่งต่อมา คืออะไรคะ คืออะไรคะ ราคารวมภาษี อุ้ยโทษค่ะ ราคารวมภาษี ถูกไหมคะ เอาอะไรกับอะไรมารวมกันคะลูก เอาอะไรกับอะไรมารวมกันคะ เท่ากับราคารวมบวกด้วย ภาษี โอเคไหมคะ โอเคไหม อะไรหายไปอีก ขออีกช่องหนึ่ง นะคะ ส่วนลด นะคะ ส่วนลด โอเคไหมคะ ทีนี้เงื่อนไขของส่วนลดอาจารย์ เงื่อนไขของส่วนลดอาจารย์นะคะ นะ ถ้าซื้อเกิน นะคะ ถ้าซื้อเกิน นะถ้าซื้อเกินนะคะ 1,000 บาท นะคะ ลด นะคะ 5% แค่นี้ ถ้าเธอเกิน 1,000 บาท ลด 5% ถ้าไม่ถึง 1,000 บาท ส่วนลดมีไหมคะ ไม่มีก็เป็น0ไป โอเคไหมคะ ได้ไหมนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ลูกก็ต้องสมมุติข้อมูลให้อาจารย์นะคะ อันนี้นะ ตรงนี้นะคะ อย่างน้อย 20 รายการ เอ้ย เมื่อกี้อาจารย์ลืมสอนอะไรไปอย่างหนึ่ง เดี๋ยวกลับไปสอนนะคะ อ่ะ ทีนี้ นะคะ ถามว่า data validation copy ได้ไหม คำตอบคือ copy ได้ ที่ลากลงมาได้เลย แต่ว่าข้อมูลมันก็จะเด้งๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องกังวล เราก็ไปเปลี่ยนเอา เป็น A1 A2 อะไรก็ว่าไป โอเคไหมคะ แต่อีตัว VLOOKUP ถ้าลูกจะ copy ลูกต้องทำอะไรมันก่อน มีให้เลือก2ทาง 1 ตรึงเซลล์มันก่อน กับ 2 คือไปใช้คำสั่ง define name ก่อน โอเคไหมคะ ก่อน copy นะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูก copy แล้วมันจะทำไมคะ มันจะไม่ให้ นะคะ อันนี้นะ ทีนี้สินค้านะ มีแค่ 5 ตัวได้ ลูกแค่ทำไมมัน ลูกแค่ซื้อซ้ำนึกออกไหมคะ ซื้อซ้ำ ในจำนวนที่ต่างๆกันออกไปแค่นั้นเองค่ะ เข้าใจความหมายอาจารย์ไหมลูก โอเคไหมคะ อ่ะ สมมุตินะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์อ้อขออนุญาตสมมุติข้อมูลก่อนเนาะ มันก็จะยากตรงนี้แหละ ถ้าไม่ define นะคะ ก็ต้องมานั่งตั้งค่า ไอ้ตั้งตึงเซลล์มัน อาจารย์ลืมสอนไปคำสั่งหนึ่งค่ะ เกือบละ เกือบไปแล้ว นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ข้อมูลอาจจะเพี้ยนๆอะไรอย่างนี้นะคะ นิดนึงนะ อ่ะ ใส่จำนวนไป อ่ะ อาจารย์ขออนุญาต เดี๋ยวนะคะ copy อันนี้ก่อน อันนี้ข้อมูลอาจารย์จะเพี้ยนๆไปหน่อยนะ สมมติว่าใส่ไป อ่ะ ประมาณนี้ ขออนุญาตเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้อาจารย์สมมุติข้อมูลให้เนาะ อ่ะ นะ สมมติว่าสมมุติข้อมูลไปแบบนี้นะคะ คือจริงๆมันยุ่งตรงนี้คิดรายการนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมันก็ได้แล้วนะคะ อ่ะ ส่วนลดใช้ฟังก์ชันอะไรคะลูก ลืมบอก ส่วนลดใช้ฟังก์ชันอะไรคะ เท่ากับ if เนาะนะคะ วงเล็บเปิดนะคะ อ่ะ ถ้าราคาถูกไหมคะ มากกว่านะคะ 1,000 นะคะ จริงนะคะ ก็คือเอาราคานะคะ ไปคูณนะคะ 5% แบบนี้นะ ส่วนลดนะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ ส่วนลดก็คือเป็น0นะคะ อันนี้แค่นี้เองนะ ใช้ if นะ อันนี้ก็จะได้ if มาอีก1ตัว นะ อันนี้ก็จะได้ if มาอีก1ตัว นะคะ แบบนี้ โอเคไหมคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้สมมติว่าได้นี้แล้ว ตอนนี้อาจารย์อ้อได้อะไรมาบ้างแล้ว ไปย้อนดูก่อนเนาะ คะแนนเราเนาะนะคะ ฐานข้อมูลมีแล้วนะ การขายมีแล้ว VLOOKUP มีแล้ว if มีแล้ว data validation มีแล้ว ถูกไหมคะ ถูกไหม เหลืออีก3ตัวหลังเมื่อกี้อาจารย์ลืมสอน slicer ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปสอนให้นะคะ อ่ะ pivot table นะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ ก็คือ insert ค่ะ นะ insert นะคะ เลือกตัว pivot chart กับ pivot table เลือกทีเดียวเลยนะ pivot chart กับ pivot table นะคะ เลือกตัวข้อมูลนะคะ ที่จะเอามาแสดงนะคะ ก็คือตามนี้เลย อย่าลืมนะคะ เอาป้ายชื่อมันมาด้วยนะคะ นะคะ เอาป้ายชื่อมันมาด้วยเนาะ นะคะ ได้แล้วนะคะ เอามันไปใส่ไว้ใน worksheet ใหม่ นะคะ เอามันไปใส่ไว้ใน worksheet ใหม่ นะคะ แบบนี้นะ นะคะ เลื่อน worksheet ตัวนี้ไปไว้สุดท้ายนะคะ แล้วตั้งชื่อมันว่าเป็น pivot นะคะตั้งชื่อว่าเป็น pivot หน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่อยากเห็นเนาะก็คือนะคะ อาจารย์อยากได้ตัวสินค้านะคะ ชื่อสินค้านะคะ เลือกชื่อสินค้าเนาะนะคะ มาเป็น legend นะคะ แล้วเอาจำนวนที่ขายมานับนะคะว่าสินค้าแต่ละตัวขายไปจำนวนเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เป็นกราฟแท่งก็ได้ เป็นกราฟพาย เป็นกราฟวงกลมก็ได้ เป็นกราฟเส้นก็ได้ โอเคไหมคะ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ไม่กำหนดนะคะอ่ะทีนี้ได้มากันหมดแล้วถูกไหมคะ คะแนนสุดท้ายที่อาจารย์อ้อบอกว่าอาจารย์อ้อลืมสอนเนาะ ก็คือการใช้คำสั่ง slicer นะคะ slicer คืออะไร slicer คือคำสั่งที่ใช้ในการเลือกชุดข้อมูลที่ต้องการนำมาแสดงค่ะนะคะ slicer คลิกเนาะ คลิกที่รูป pivot chart นะคะ ไปที่เมนู analyze นะคะ ไปที่เมนูที่ชื่อว่า analyze นะคะ เลือก insert slicer หรือว่าตัวกรองนั่นเองนะ slicer คือตัวกรอง เลือก slicer มา หน้าตาแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา ทีนี้จะให้มันกรองตามอะไร โอเคไหมคะ อาจารย์บอกว่าให้กรองตามชื่อสินค้า ติ๊กชื่อสินค้าเนาะนะคะ แล้วคลิกโอเค อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า slicer โอเคไหมคะ ถ้าทั่วไปมันจะเลือกไว้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าจะเลือกแค่โดเรมอน อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ กราฟมันจะเปลี่ยนไปตามที่อาจารย์เลือก โอเคไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาบลายนะคะ ลาบูบูนะคะ ถ้าอยากได้ 2 ตัวนะคะ กด shift แล้วเลือก โอเคไหมคะ เนี่ย อยากได้ 3 ตัวกด shift เลือกโดเรมอน เลือกคิตตี้ กลับมาทั้งหมด 4 ตัว อันนี้คือ pivot table แล้วก็ตัว pivot chart นะคะ แล้วก็แถมด้วยตัว slicer โอเคไหมคะ 10 คะแนน Excel ยากไปไหมคะ นี่คือทำให้ดู